มันเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สดๆครับเต้นดองแดงดองแดง นี่ครับ สดๆครับ ติดทุหลังครับจะน้อยจะไล่กับติดทุหลังครับ โอ้บอกหอยเขาไปกินกุ้งมาเนี่ย โอ้ยโคตรบอกหอยเลย ตายตายตายเบิ้งสกีเบิ้ง โอ้พี่น้องดู ไปขาวจั่วเลยมัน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  หน่อยไล่ปนกันไปครับ นี่นี่ข้างในพี่โอ้ย ปาด นะครับติดสุดหลังครับพี่น้อง ตัวนี้แห้งคักนี่ โอ้ เบิ่งไกลๆครับ มันครับมันมันมัน นี่ นี่แหละครับ มันจะเป็นรอยตัวอยู่บนนี้ฮะก็นับเบิ่งเนี่ย ฮะ คุณนะ เอา แกะก่อนครับพี่น้อง พี่น้อง ตอนซ่อนครับ สดๆนะครับ กุ้งฝอย ขาวจั่ว เต้น เสียไปสั่งเบิ่งก่อนนะ เกือบโลเลย